เวลาเราเห็นข่าวเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา โดยเฉพาะช่วงของคุณฮุนเซนนะคะ ภาพจำของหลาย ๆ คนก็คือผู้นำที่ดูแข็งกร้าวมาก
ใช่ครับ ท่าทีแบบไม่ยอมใครเลย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ภาพกองทัพที่ดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก เวลาสวนสนามทีนี้แบบโอ้โห อาวุธครบมือ แต่พอได้ไปเจาะลึกข้อมูลจากสื่อต่างประเทศจริงๆ
อืม
มันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลยค่ะ คือภาพที่เราเห็นกับความจริงเบื้องหลังนี้อาจจะต่างกันแบบสุดขั้วไปเลย
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะ อย่าง Global Firepower ที่เป็นเว็บจัดอันดับการทหารที่ทั่วโลกอ้างอิงกัน
โอ้ค่ะ
แล้วก็มีรายงานเจาะลึกจากสื่อเยอรมันอย่าง Deutsche Welle หรือ DW ที่เขาไปขุดคุ้ยปัญหาภายในมาตีแผ่เลย
ค่ะ
คือเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองส่องเข้าไปหลังม่านดู ว่าจริง ๆ แล้วศักยภาพกองทัพเขาเป็นยังไง แล้วปัญหาข้างในที่ซ่อนอยู่มันใหญ่ขนาดไหนกันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากจุดที่เห็นภาพชัดที่สุดก่อนเลยดีไหมคะ ตัวเลขการจัดอันดับจาก Global Firepower ปี 2025 นี่แหละ
ได้เลยครับ
คือเห็นแล้วตกใจเลยค่ะ กองทัพไทยเราอยู่อันดับที่ 25 ของโลก
ครับ
แต่อันดับของกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ 90 กว่าเลยนะคะ
ใช่ครับ เกือบท้ายๆตารางเลย
ตัวเลขมันห่างกันขนาดนี้ ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงอะคะ
ในวงการทหารก็จะเรียกกันว่า มวยคนละรุ่นเลยครับ
มวยคนละรุ่น
คือไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะกันได้นะ แต่มันเป็นการเปรียบเทียบที่แบบว่าแทบจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำพอเราเจาะลงไปในรายละเอียดของแต่ละเหล่าทัพนะ โดยเฉพาะทัพอากาศกับทัพเรือ
ค่ะ
จะเห็นภาพความต่างที่เหมือนอยู่กันคนละมิติเลย
เรื่องกองทัพอากาศนี่แหละค่ะ คือประเด็นที่อ่านเจอในข้อมูลแล้วอึ้งไปเลย คือของไทยเรามีเครื่องบินรบหลักๆ อย่าง F-16 หรือ Gripen ที่พร้อมใช้งานอยู่เกือบ100ลำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอหันไปดูกัมพูชา คือในรายงานเขาบอกว่ามีเครื่องบินขับไล่ไอพ่นจริงๆ กี่ลำคะ
ตัวเลขที่ระบุในแหล่งข้อมูลคือศูนย์ลำครับ
ศูนย์ลำ จริงเหรอคะเนี่ย
ครับ
คือไม่มีเลยแม้แต่ลำเดียวเหรอคะ
ไม่มีเลยครับที่เขามีในกองทัพอากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงที่ได้รับความช่วยเหลือมาจากจีน
อ๋อ
กับเครื่องบินฝึกใบพัดเก่าๆไม่กี่ลำ ในบทวิเคราะห์อันนึงเขาเปรียบเปรยไว้เจ็บมาก
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่ามันเหมือนเอารถตุ๊กๆ ไปแข่งกับรถเฟอร์รารี่
โอ้โห
คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อจะสู้รบกันเลยด้วยซ้ำ
ภาพชัดมากเลยค่ะ แล้วในทะเลล่ะคะ เป็นแบบเดียวกันไหม
เป็นภาพเดียวกันเลยครับ กองทัพเรือไทยเนี่ยจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Blue Water Navy
Blue Water Navy
คำนี้หมายถึงกองทัพเรือที่มีศักยภาพปฏิบัติการในทะเลลึกได้ไกลจากชายฝั่งตัวเอง
อืม
เรามีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ มีเรือฟริเกตสมรรถนะสูง แต่พอเรามองไปที่กัมพูชา กองเรือของเขาส่วนใหญ่เป็นแค่เรือตรวจการชายฝั่งขนาดเล็ก
อ๋อ ก็คือภารกิจหลักๆ ก็อาจจะแค่ ไล่จับเรือประมงอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ภารกิจหลักเป็นแบบนั้นมากกว่า ถ้าต้องมาเผชิญหน้ากันกลางทะเลลึกจริงๆมันก็คงจบลงเร็วมาก
พอเห็นภาพความต่างของยุทโธปกรณ์เงินมหาศาลขนาดนี้ มันก็น่าคิดนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วงบประมาณทางทหารของเขาหายไปไหนหมด
ครับ
ซึ่งก็น่าจะพาเราไปสู่ประเด็นที่ 2 ที่แหล่งข้อมูลจาก Deutsche Welle เขาเจาะลึกไว้ได้แบบน่าขนลุกมาก คือปัญหาคอร์รัปชันโดยเฉพาะเรื่อง Ghost Soldiers หรือทหารผี
อืม
คำนี้มันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูเหมือนเรื่องลี้ลับเลย
มันเป็นเรื่องคอร์รัปชันที่คลาสสิกมาก ๆ เลยครับในหลาย ๆ ประเทศ
ค่ะ
ทหารผีก็คือการสร้างรายชื่อทหารปลอม ๆ ขึ้นมาในบัญชีเงินเดือน มีชื่อนะ แต่ไม่มีตัวตนอยู่จริง
โอ้
หรือบางทีอาจจะมีตัวตนแต่ก็ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ แล้วพวกนายทหารระดับสูงก็จะเบิกจ่ายเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง สวัสดิการต่างๆ ในนามทหารผีพวกนี้แหละ แล้วก็
เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ถูกต้องครับ เอาเข้ากระเป๋าตัวเองไปเต็มๆ
โอ้โห เท่ากับว่าในกระดาษอาจจะบอกว่ามีทหาร100,000นาย แต่ตัวตนจริง ๆ ที่พร้อมรบอาจจะมีแค่50,000
อาจจะน้อยกว่านั้นอีกครับ
แล้วที่เหลือก็คือเป็นแค่ชื่อในบัญชีให้คนเบิกเงินไปใช้เหรอคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะมันกระทบโดยตรงเลยต่อความพร้อมรบของประเทศ
อืม
ตัวเลขกำลังพลในกระดาษมันดูสวยหรู แต่นักวิเคราะห์เขาบอกว่า ถ้าเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมาจำนวนทหารที่พร้อมรบจริง ๆ อาจจะน้อยกว่าที่ประกาศไว้เยอะมาก
แล้วเงินที่ควรจะเอาไปซื้ออาวุธดีๆ ก็
ก็รั่วไหลหายไปหมดเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ไปสอดคล้องกับรายงานอีกชิ้นขององค์กร Global Witness ที่เคยออกมาแฉเรื่องความมั่งคั่งของตระกูลหุง
อ๋อจำได้ค่ะ เหมือนเคยเห็นข่าวผ่านๆว่าลูกหลานเขาใช้ชีวิตหรูหรามากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รายงานนั้นเปิดโปงเลยว่า เครือข่ายตระกูลหุ่นมีทรัพย์สินซ่อนเร้นมหาศาล ลูกหลานขับซุปเปอร์คาร์
โห
ใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำละเป็นพันล้าน ในขณะที่ทหารชั้นผู้น้อยที่ชายแดน กลับมีชีวิตที่ลำบากยากแค้นมาก
อืม
ปรากฏการณ์ทหารผีนี่แหละครับ คือกลไกหนึ่งที่สูบงบประมาณชาติไปหล่อเลี้ยงความมั่งคั่งของคนกลุ่มนี้ มันไม่ได้แค่ทำให้รัฐเสียเงินนะ แต่มันกำลังกัดกร่อนกองทัพจากข้างในเลย
มันทำลายขวัญและกำลังใจของทหารดีๆ ที่ตั้งใจทำงานจริง ๆ
ใช่ครับ
พอพูดถึงเรื่องขวัญและกำลังใจ มันมีภาพหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่เห็นแล้วสะเทือนใจมากเลยค่ะ
ครับ
คือภาพที่กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเอง เขาเอามาเทียบกันสองภาพ ภาพหนึ่งคือข่าวทหารไทยที่เสียชีวิตในหน้าที่ แล้วครอบครัวได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐประมาณ 10 ล้านบาท
อืม
ส่วนอีกภาพเป็นโพสต์ Facebook ของทหารกัมพูชา ที่ต้องมาขอรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งจากคนทั่วไป เพราะเงินเดือนไม่พอใช้
โอ้โห
การที่ภาพแบบนี้มันแพร่ออกไปมันส่งผลกระทบขนาดไหนคะ
มันส่งผลรุนแรงมหาศาลต่อสิ่งที่เรียกว่าขวัญกำลังใจเลยครับ ซึ่งนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของกองทัพเลยนะ
ค่ะ
อาวุธจะดีแค่ไหน แต่ถ้าทหารไม่มีใจจะสู้ ก็ไม่มีทางชนะสงครามได้ ภาพเปรียบเทียบแบบนี้มันทำให้ความเหลื่อมล้ำที่เคยเป็นเรื่องไกลตัว กลายเป็นเรื่องจริงที่แบบมันทิ่มแทงหัวใจทหารชั้นผู้น้อยทุกคน
อืม
มันทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามที่อันตรายมากๆสำหรับผู้มีอำนาจ
คำถามที่ว่า
คำถามที่ว่าทำไมฉันต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องทรัพย์สินของคนตระกูลเดียว ในขณะที่ครอบครัวของฉันที่บ้านกำลังจะอดตาย
เป็นคำถามที่ทรงพลังมาก
ในบทวิเคราะห์ของสื่อต่างชาติเขาใช้คำว่าคำถามนี้มันคือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ใต้บัลลังก์ของผู้ปกครองเลยครับ
โห
เพราะเมื่อไหร่ที่ทหารซึ่งเป็นฐานอำนาจสำคัญ เริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังสู้เพื่อใคร เมื่อนั้นความภักดีมันก็เริ่มสั่นคลอนแล้ว
แล้วมันคงไม่ใช่แค่ภาพเปรียบเทียบอย่างเดียว แต่คงเป็นสภาพความเป็นอยู่ที่เขาเจอทุกวันด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มีคลิปที่ทหารกัมพูชาไลฟ์สด ให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ในค่ายตามชายแดนเลย ว่ามันขาดแคลนขนาดไหน อาหารการกินไม่พอ
อืม
แม้แต่อุปกรณ์ปฐมพยาบาลพื้นฐานยังแทบไม่มีเลย ความรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง ถูกเอาเปรียบแบบนี้ พอสะสมไปนานๆเข้า มันอันตรายมากครับ
ตรงนี้พอเห็นปัญหาภายในของเขาเยอะขนาดนี้ ก็อาจจะคิดว่าถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นมาการใช้กำลังทหารเข้าจัดการก็น่าจะง่าย แต่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมากลับชี้ว่าช่วงหลังๆ ฝ่ายไทยเลือกใช้ยุทธวิธีที่ต่างออกไปเลย ที่เขาเรียกว่าเป็น cyber warfare แบบนิ่มๆ แต่เจ็บลึกมาก มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือการเปลี่ยนสนามรบครับ จากการเผชิญหน้าด้วยปืนมาเป็นการใช้เทคโนโลยี กับมาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างแรงกดดันแทน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเลยก็คือ การที่กสทช ของไทยร่วมมือกับกองทัพ เข้าไปรื้อถอนเสาสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดน
อ๋อ ที่เป็นข่าวใหญ่ช่วงหนึ่ง
ใช่ครับ ที่ลักลอบส่งสัญญาณข้ามไปฝั่งกัมพูชา
แค่การไปตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ มันจะสร้างแรงกดดันได้รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
รุนแรงกว่าที่เราคิดเยอะมากครับ เพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายที่แท้จริงของปฏิบัติการนี้ ไม่ใช่การโจมตีค่ายทหาร แต่เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาโดยตรง
ท่อน้ำเลี้ยง
ครับ พื้นที่ตามแนวชายแดนฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะเมืองอย่างปอยเปตหรือพระศรีหนุ กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของธุรกิจสีเทาขนาดมหึมาทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ่อนพนันออนไลน์ ซึ่งธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมดนี้
อ๋อ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากฝั่งไทย เป็นเส้นเลือดหลักในการทำธุรกิจ
ถูกต้องเลยครับ พอไทยเข้าไปตัดสัญญาณปุ๊บ ธุรกิจสีเทาพวกนี้ก็กลายเป็นอัมพาตทันที
เข้าใจแล้ว
เงินหมุนเวียนวันละหลายร้อยหลายพันล้านบาทที่เคยหล่อเลี้ยงกลุ่มอำนาจเหล่านี้ ก็หยุดชะงักลง พวกนายทุนจีนเทา นายทุนเขมรที่อยู่เบื้องหลัง ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า
โห
แหล่งข่าวใช้คำเปรียบเทียบว่า นี่คือการบีบไข่ที่ทำให้ผู้นำกัมพูชาต้องออกมาดิ้นโวยวาย เพราะมันกระทบกับผลประโยชน์ของเครือข่ายตัวเองแบบเต็ม
เป็นมาตรการที่เจ็บปวดกว่าการส่งทหารไปรบอีกนะคะ แถมเราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลย
ๆ ใช่ครับ ตรงจุดกว่าเยอะ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนกระดานการต่อสู้ไปเลยจริง ๆ เอาล่ะค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เรามาลองสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกของเราในวันนี้กันหน่อยดีกว่า ข้อแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ศักยภาพทางทหารที่เทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันดับโลก 25 กับ 90 กว่า มันห่างกันทุกมิติ โดยเฉพาะทางอากาศที่เรียกว่าเป็นศูนย์เลย
แล้วประเด็นที่ 2 ก็คือปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังรากลึก ที่เราเห็นผ่านปรากฏการณ์ทหารผี
ครับ ซึ่งมันก็คือภาพสะท้อนว่างบประมาณของชาติมันรั่วไหลไปเข้ากระเป๋าชนชั้นนำแทนที่จะถูกนำมาดูแลทหารจริง
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ข้อที่ 3 คือวิกฤตศรัทธาและขวัญกำลังใจ ที่เกิดจากความเหลื่อมล้ำสุดขั้ว
ๆ ครับ ระหว่างชีวิตผู้นำที่หรูหรากับทหารที่ยากแค้นจนกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอวันทำงาน
และข้อสุดท้ายก็คือ การเปลี่ยนยุทธวิธีสู่สงครามยุคใหม่ ที่ฝ่ายไทยแสดงให้เห็นแล้วว่า การใช้มาตรการทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจได้ผลชะงัดกว่า
ใช่ครับ การตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่สามารถสร้างแรงกดดันที่รุนแรงและตรงจุดไปยังกลุ่มอำนาจ ได้ผลกว่าการใช้กำลังทหารโดยตรงเสียอีก
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า เบื้องหลังคำพูดที่แข็งกร้าวและภาพกองทัพที่ดูยิ่งใหญ่ มันมีความเปราะบางซ่อนอยู่เยอะมากจริง
ใช่ครับ และมันมีบทวิเคราะห์หนึ่งที่ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดสำหรับระบอบการปกครองในกัมพูชาตอนนี้ อาจไม่ใช่กองทัพจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่เป็นความรู้สึกของทหารในกองทัพของตัวเองที่เริ่มตาสว่าง
ๆ หืม
ผมเลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบัน ระหว่างจำนวนยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย กับความภักดีของทหารที่กำลังถูกกัดกร่อนด้วยความเหลื่อมล้ำ อะไรคือจุดเปราะบางที่แท้จริงของอำนาจรัฐกันแน่
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรากฐานที่ค้ำจุนอำนาจอย่างกองทัพเริ่มตั้งคำถามว่า พวกเขากำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องใคร ปกป้องชาติ หรือปกป้องทรัพย์สมบัติของคนเพียงตระกูลเดียวกัน
ก็จบไปแล้วครับสำหรับในหาข่าวในวันนี้ ท่านใดคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นแชร์มุมมองกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับพวกเราหูฟังข่าวครับ